สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วันรวมพลคนรักเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ วันนี้อยู่กับทีมงานพวกนายหมัดนะครับ สติกเกอร์สวยๆครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะ รับออกแบบนะครับรับตัดสติกเกอร์ตามลวดลายที่ท่านต้องการนะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่มาพูดคุยกันดูได้นะครับ บริหารงานโดยนายหมัดนะฮะสอบถามได้ที่เบอร์ 0813406075 ครับ และ1ชั่วโมงเต็มๆตรงนี้นะครับสรรสร้างความมันโดยผมดีเจเชลไข่เค็มมาพร้อมกับทีมงานโคโยตี้เรดี้สาวสวยครับ
Con los terroristas.
สาวสวยจ๋ารายงานตัวด้วยจ้า สาวๆจ๋าเช็คไว้เช็คไว้ เต้นแบบใน YouTube ให้ดูหน่อย <laughs> แล้วก็วันนี้ทักทายสวัสดีด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อดิเรกนะฮะ สวัสดีคุณแม่ตุ๊กตาด้วยนะครับวันนี้ครับ สวัสดีนายหมัดนะฮะแล้วก็ทีมงานพวกนายหมัดทุกคนครับ ทีมงานหน้าตาดีมีกระตังฮะทีมงานพวกนายหมัด <laughs> หล่อๆทั้งนั้นแหละ ทักทายสวัสดีสำหรับน้องอาร์ตด้วยนะครับอีกหนึ่งทีมงานของพวกในหมัดเขาฮะ สวัสดีน้องเจี๊ยบR&B ด้วยครับ สวัสดีน้องจิ๊บขอบแป๊บครับ สวัสดีเต้ดีเซลด้วยนะฮะ ที่จัดความแรงให้กับทีมงานพวกในหมัดนะครับ ทักทายห้องเสื้อทิพวรรณด้วยนะครับ ทักทายอุบลห้องเช่าด้วยครับ สาวสวยจ๋าเซ็กซี่ไว้เซ็กซี่ไว้
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารักครับผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูเด็ใครๆก็พูดมาดูดิผู้ชายลองเปิดมันเสร็จโดน
เยอะ
พามพามพามขยับฉันก็ กระทบใจก็ จะมาที่ไรอะไร ขยับฉันก็ กระทบใจก็ จะมาที่ไรอะไรอะไรก็ต้อง
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็บ้านะ ใจที่ยังไม่เปิด
สาวๆจ๋าเต้นท่ายกอก